สวัสดีครับ คลิปที่สองครับ เราพามาดูระบบน้ำนะครับคลิปนี้ ครับเครื่องทำงานแล้วครับ เครื่องอยู่บนเนินนะครับ อันนี้อยู่ข้างล่างครับ ปั๊มอยู่ข้างล่างเครื่องอยู่บนเนินครับ เครื่องก็ไม่ไม่ต้องเร่งมากนะครับ อ่า เบากว่าเยอะนะครับนี่ระบบน้ำแรงดันอากาศของเรา ครับ ไม่ไม่ต้องเร่งปราดนะครับ กำลังพอดีครับ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะครับไม่ใช่ระบบน้ำของเราของเราเป็นท่อ พี วี ซี อันนี้ของญาติครับนี่ นี่ของเราครับท่อ พี วี ซี ดันขึ้นเนินมานะครับ ขึ้นเนินโน่นเลยครับ สองร้อยกว่าเมตรเห็นต้นไม้นะครับ ต้นมะม่วง ต้นกล้วยครับไกลๆโน่นเลยครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ ไปกันครับ ไปกัน อ่าจะมีป่าข้าวโพดนะครับแล้วเราจะเดินไปที่ต้นไม้ ปั๊มตัวนี้ ดันขึ้นไปสองร้อยกว่าเมตรนะครับขึ้นเนินอย่างเดียวแล้วครับ ขึ้นไปขึ้นไปเหมือนจาก อ่า คลองซอย ถึงบ้านผู้ใหญ่เฟอนะครับ แหมเดินกว่าจะถึงยังเหนื่อยเลยครับเนี่ย ไม่รู้ว่าห้านาทีจะพอหรือเปล่า ไปครับไปที่ต้นไม้กัน ต้นมะม่วง มีห้างมีต้นกล้วยอยู่ตรงนั้นนะครับ ข้าวโพดครับข้าวโพด ก็ถือว่าฝักใหญ่ดีนะครับส่วนส่วนมาก ส่วนน้อยตรงไหนดินที่ ไม่ค่อยดีก็จะต้นเล็กหน่อย ดินแน่นครับ ตรงไหนดินฟูๆหน่อย โอ้ต้นสูง ผมสูงร้อย นี่ครับ ฝักใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่มีสองฝักด้วย แซมขึ้นมาฮะ ฝักใหญ่ เหนื่อยครับ เดินเหนื่อยเลย มาดูระบบน้ำกันครับ โอ้เดินขึ้นมานี่เกือบสองนาทีนะครับ ถึงถึงต้นมะม่วงแล้ว สามนาทีประมาณสามนาทีครับ โอ้สายยางแข็งเป๊ะครับ นี่ครับ อยู่บนนี้สายยางยัง ตอนใช้ปั๊มหาง สายผ้านี่ไม่ไม่แข็งอย่างนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหเหมือนเดิมครับไม่ใช่ระเบิด แต่เป็นน้ำหมักชีวภาพครับ เวลาน้อยแล้วครับห้านาทีเดี๋ยวเปิดให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ครับถนนครับดันมาถึงถนนนี่เลยถนนลูกรัง เดี๋ยวเปิดให้ดูตรงนี้ครับว่าน้ำจะแรงแค่ไหน อ่ะเปิดเลยครับ อุ๊บ เป็นไงครับน้ำ โอ้โห แรงครับ แรงจริงๆออกเต็มท่อหน้าสามนะครับพุ่งอีกประมาณหนึ่งคืบ ถ้าข้างล่างนี่น่าจะประมาณสองคืบกว่าครับพุ่ง อันนี้มาสองร้อยกว่าเมตรนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับปั๊มตัวนี้ โยกน้ำครั้งเดียว ครั้งต่อไปก็โยกไม่เยอะนะครับ โอ้โหน้ำแรงกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ